นี่ครับวันนี้ได้เห็ดระโงกเหลืองมาครับ ขยำทำเชื้อเห็ด ใส่ต้นยางนาแล้วครับ เฉพาะกิจอีกแล้วครับวันนี้ ได้มาก็ ทำเลยครับ เราใส่เชื้อ สดครับ สองดอกได้มาสองดอกครับเห็ดระโงกเหลือง แต่เราจะใส่สักสามต้นครับ ไปใส่ให้ต้นยางนาสักสามต้น มันจะได้เข้มข้นหน่อย คงจะไม่ได้แล้วครับสามต้นเนี่ย คงจะสองต้นเนี่ย ใส่ให้เขาสักสองต้นครับ มาดูกันครับว่า มันจะประสบความสำเร็จไหม ไม่ปีนี้ก็ปี หน้าครับ ครับเดี๋ยวก็ ไปใส่ให้ต้นยางนาแล้วครับ ครับขยำขยำให้ละเอียดแล้ว เพราะเรา ไม่มีเครื่องปั่นถ้ามีเครื่องปั่นเราก็ปั่นแล้วนะ เดี๋ยวไปลงเชื้อให้ต้นยางนา เพราะว่าป่าของเรามันก็มีเห็ดอยู่ครับ วันนี้เพิ่งจะได้มาสองดอกเห็ดดอกบาน ดอกตุ่มแล้วก็ เอาไปแกงฮะดอกบานแล้วก็มาทำเชื้อ ไปลงให้ต้นยางนา เพราะว่า เขาออกมา เราก็สบายแล้วครับถ้าออกดอกมา เราไม่ต้องไปเก็บไกล ไม่ต้องเข้าป่า มีสวนของเราเอง เดี๋ยวครับเอาเอาเห็ดมาเพิ่มดีกว่าครับ มีเห็ดระโงกลืมดอกบานอยู่ดอกนึง นะฮะ เห็ดระโงกขาวครับ ใส่เข้าไปดอกบานแล้วลืม เพิ่มเชื้อเข้าไป ทั้งเหลืองทั้งขาว อันนี้เยอะหน่อยครับ เอาให้ค่อนข้างละเอียดเลยครับ ให้แหลก นี่ละ พอแล้วครับ เดี๋ยวเราไปใส่ต้นยางนากันครับ